สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ หลังจากที่ทีมเอสโคล่าจากไทยครับน้องๆเยาวชนทีมผสมครับ สามารถเอาชนะทีมฟาร์มเฟรชฟ็อกซี่ทีมสโมสรฟิลิปปินส์ได้มา 3-2 เซตครับ แบบหวาดเสียวแบบหัวใจจะวายก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม ด้วยคะแนน 22 25 25 17 19 25 25 20 และ 17 15 คู่ขี้สูสีกันมาโดยตลอดครับ บางครั้งก็ออกมาทางไทยบ้าง บางครั้งก็ออกไปทางฟิลิปปินส์บ้าง แกว่งกันอยู่อย่างนี้ครับ ดูฟอร์มดูทรงแล้วก็จะพอๆกันนี่แหละ เนื่องจากว่าทางฟาเฟสเขาเองเนี่ยก็กรอบมาเหมือนกัน เพราะว่าเขาแข่งมาตลอดเลยครับ แล้วก็ทางไทยเรานี่ก็พอๆกันพอๆกันตรงไหนก็ตรงที่ไอเราก็เพิ่งจะได้มารวมกันนี่แหละ ท่ามกลางกระแสดราม่าแบบไม่พอใจน้องๆเยาวชนเหล่านี้มากมายไปทำไมไปไม่หวังชนะอะไรไปเอาประสบการณ์ไปทำไมประมาณนั้นนะ <laughs> ก็แล้วแต่นานาความคิดของแต่ละคนครับไม่ใช่จิตตังนะ อย่าเพิ่งไปท้อลุยมันต่อไปสู้ต่อไป การกีฬามันมีแพ้มีชนะครับมีขึ้นมีลงตลอดเวลาจงอย่าอยู่ในความประมาทและจงฝึกฝนหมั่นเรียนรู้วิชามันจะสำเร็จครับเช่นดังวันนี้ ใครจะคิดว่าทีมเอสโคล่าน้องๆที่มีเซตเตอร์อายุแค่ 16 ปีนี่สามารถเอาชนะทีมพี่ๆเขาได้ขนาดนั้น เราก็ไม่ได้ไปบูลลี่เขาว่าเขาเล่นไม่ดีนะครับด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เขาแพ้ความกดดันมากมายมันมาอยู่ที่ฟาร์มเฟรชครับเนื่องจากว่าเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนนี่แหละมันก็เลย <laughs> เกิดภาวะกดดันกันอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นมาครับไม่ใช่ว่าโค้ชรูปหล่อนะพระยโนดก็พากนั่งพากอยู่เอาใจช่วยน้องๆลุ้น เอาใจช่วยน้องๆให้สามารถชนะได้สักเซตหนึ่งเถอะก็ยังดีแต่ที่ไหนได้นั้นมาชนะจนได้นะครับท่ามกลางกระแส ความชื่นชมนักกีฬาของไทยเราครับไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์น ไม่ว่าจะเป็นน้องเปียโนไม่ว่าจะเป็นโอ้หลายๆน้องครับน้องอิง รวมถึงน้องผักกาด อ้าวหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยถึงต้องขออนุญาตลูกๆนะเล่นดีทุกคนครับเล่นเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นสีโซ่อย่างนี้ครับ น้องนายธัญพร กตีที่หัวเสาได้อย่างดีสร้างความปั่นป่วนให้กับพี่ๆชาวฟิลิปปินส์เขาเนี่ยพอสมควร เอาละครับจิตใจของน้องนุ่งก็คงจะมีกำลังอกกำลังใจขึ้นมาพอสมควรรวมทั้งทีมโค้ชทีมสตาฟด้วยจะได้ปรับปรุงแก้ไขเห็นจุดบกพร่องกันพอสมควร ทีนี้ ลองมาฟังความคิดเห็นของหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยนี่แหละ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับน้องๆครับพอมาถึงตอนนี้ ได้เห็นความสำเร็จอันเพียงเล็กน้อยของน้องๆเขาจะมีความคิดอย่างไร จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือไหมหรือจะคิดอย่างไร ในใจของพ่อใหญ่โนดคนเดียวนะครับพ่อใหญ่โนดคิดคนเดียวว่าน้องๆทีมนี้ครับ จะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยเราในเวลาต่อไป เราจะเอาวันนี้จะร้องเพลงโด่งดังให้มันเหมือนกับต่ายอรทัยในวันนี้มันคงจะเป็นไปไม่ได้ มันต้องค่อยๆฝึกฝนกันไปนี่แหละครับ ค่อยๆสะสมประสบการณ์ สร้างเสริมทักษะให้กับตนเองไปเรื่อยๆคอมเมนต์ของชาวไทยเราเป็นอย่างไรครับรวมถึงชาวต่างชาติลองมา อ่านดูว่าเขาคิดอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างณสถานะปัจจุบันแบบนี้ครับ คอมเมนต์นี้บอกว่า เป็นคนไทยนะครับฟิลิปปินส์จัดรูปแบบดีมากค่ะขอบคุณที่เชิญไทยเข้ามาร่วมอันนี้ก็ได้ยอดไลค์ไป29ยอดไลค์ครับ คอมเมนต์ต่อไปนี่ก็เป็นคนไทยครับบอกว่า ดีใจกับน้องๆทีมเอสโคล่าที่นำความสามารถ ของแต่ละคนออกมาได้ดีสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆได้ และขอบคุณเจ้าภาพที่ให้โอกาสทีมเอสโคล่าได้มาเรียนรู้ และได้แสดงความสามารถค่ะสู้ต่อไปนะเด็กๆป้าเชียร์ทีมไทยเอสโคล่าตลอดไปนะ พร้อมกับกระจายรูปหัวใจมาเยอะแยะ ขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ผมชอบผู้บรรยายเรียกชื่อเล่นน้องๆด้วยขอบคุณฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ตอบกลับนะมีคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่าผู้บรรยายน่าจะรู้จักชื่อน้องไปเกือบทุกคนเบอร์7กับ9ชื่อไอเหมือนกันเลยครับแน่นอนครับมีไอ2คนอยู่ในทีมไทยเราเนี่ยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเด็กหญิงดังไกลต่างแดนแล้วจำแม้กระทั่งชื่อเล่น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเรียกชื่อเล่นง่ายกว่าชื่อจริง นี่คอมเมนต์ครับคอมเมนต์นี้น่าจะเป็นคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์นะเขาบอกว่าอย่างไรพ่อใหญ่กูแปลเดี๋ยวนี้ฉันเป็นนักวิจารณ์ที่น่าชื่นชมเขารู้จักชื่อเล่นของทีมเอสโคล่าฉันรักคุณขอบคุณสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมในทีมงานของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะครับคอมเมนต์นี้น่าจะเป็น คนต่างชาติหรือไม่ มาอ่านดูครับบางทีก็เป็นคนไทยพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของทีมเยาวชนปีศาจและโค้ชทีมที่ยอดเยี่ยม เอสโคล่าเจ๋งมากมันแปลเฉยๆนะจนปีศาจนี่มันแปลพ่อใหญ่กูนะแปลไม่ใช่เขานะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปบอกว่านี่เป็นคนไทยนะขอบคุณเจ้าภาพที่มีคลิปให้ดูย้อนหลัง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ขอบคุณสำหรับการจัดการแข่งขันที่น่าสนใจภาพชัดเจนดีมาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้เล่นกับคู่แข่งที่เป็นเจ้าภาพจิตใจของเด็กๆต้องแข็งแกร่งเกินวัยนี่แหละไทยแลนด์ ที่ฉันรักนักกีฬาไทยทุกคน คอมเมนต์ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า อ้าวพ่อใหญ่กูแปลให้พ่อใหญ่โนดด้วย ผลผลิตยอดเยี่ยมจากฟิลิปปินส์ขอบคุณสำหรับที่เชิญทีมไทยเข้าร่วมในการแข่งขันในคราวนี้อ้าวเป็นคนไทยนี่แต่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ ขอบคุณเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปเป็นคนไทยเรานี่แหละนะบอกว่าน้องๆทีมชาติไทยมาครั้งนี้แพ้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องๆวันนี้น้องๆทุกคนทำเต็มที่แล้วชนะถือว่าได้กำไรยินดีกับน้องๆทุกคนต่อสู้ต่อไปนะเด็กๆคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า3โค้ชของแท้ผนึกกำลังกันครับขอบคุณทั้ง3ท่าน สุดยอดครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าน้องเบอร์4เซตดีมากสไตล์เจเจเลย ส่วนเนยสไตล์ผู้แต่ก็ยังเซตไม่เข้ามือเพื่อนเท่าไหร่ นี่ก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นะครับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขอบคุณทางฟิลิปปินส์ที่ชวนเด็กไทยมาร่วม มันสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆเล่นกับมืออาชีพ Thank you Philippines คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าชอบสาวฟิลิปปินส์นะรูปร่างอวบดี <laughs> เฮ้ยจะไม่เป็นตาซังเนาะ คอมเมนต์ต่อไปน่าจะเป็นคนไทยนะเนี่ย ขอบคุณมากสำหรับเอสโคล่าที่ได้รับเชิญในทัวร์นาเมนต์นี้ อ้าวคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสุดยอดมากๆชื่นชมเลยจ้า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าน้องแคบหมูไม่มาร่วมแข่งด้วยหรอกค่ะ อ้าว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ายังไงคนนี้ สาวไทยเก่งมาก ฉันชอบที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมลีกที่แข็งแกร่งในฟิลิปปินส์ได้ ถือว่าเป็นการเติบโตที่ดีสำหรับพวกเขาอย่างไรก็ตามผมประทับใจการจัดการแข่งขันของฟิลิปปินส์มาโดยตลอดฉันรักผลผลิตหมายถึงว่าชอบการจัดการจัดงานนี่นะครับ เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผู้บรรยายเขาทำการบ้านมาดีมากรู้จักชื่อเล่นน้องๆด้วยน้องเบอร์4เบอร์9น้องปลายมีผลที่ดีกับเกมแน่นอนที่สุดครับไปที่ไหนเขาก็ต้องมีชื่อเล่น เรียกครับ อย่างในฟิลิปปินส์เขาก็มีชื่อเล่นของเขาเหมือนกันนะ แต่เขาไม่เรียกเขาเรียกชื่อเต็มๆแต่พวกเรานี่เรียกชื่อเล่นๆ <laughs> ไม่คงไม่มาเลียนแบบพ่อใหญ่โนดนะพ่อใหญ่โนดเรียกชื่อเล่นตลอดในการบรรยายอันษา มันง่ายดี <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชม ก็เป็นคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจสำหรับน้องๆทุกๆคนครับมีกำลังใจในการเล่นต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ